จากกรุงเทพมาพัทยา เราเจอ BYD ไปทั้งหมด เราจะมาเล่นเกมกันค่ะว่าใครทายถูกว่าเราจะเจอรถ BYD ตลอดทางจากกรุงเทพถึงพัทยากี่คัน ใครทายถูกรับไปเลย
300 บาท
นี่ไปดูกันเลยค่ะ
180 คันครับ
40 คัน
อุ้ยน้อยไป
170 ค่ะ
200 ค่ะ
80 คัน
Let's go!
โต้ขวามือเนี่ย
มอเตอร์เวย์ค่ะกับคันที่ 90 ถึงมอเตอร์เวย์ครึ่งทาง 90 คันแล้ว แวะชาร์จไฟค่ะ แล้วเราก็เจอ BYD คันที่ 152 จบทริปนะคะ จากกรุงเทพมาพัทยา เราเจอ BYD ไปทั้งหมด
168 คัน